ครีมทาตัวเอามาทาหน้าได้ไหม ยินดีต้อนรับสู่ช่องไป๋บิวตี้นะคะ คลิปนี้นะคะแม่ไป๋ก็จะมาตอบคำถามนะคะเนื่องจากมีคนถามมาว่าครีมทาตัวเอามาทาหน้าได้ไหมนั่นเองนะคะ ซึ่ง สภาพผิวหน้ากับสภาพผิวกายนะคะ มีความแบบ บอบบางไม่เท่ากันเนาะ สภาพผิวหน้าเนี่ยจะมีความบอบบางมากกว่านะคะ เพื่อนๆหรือว่าคนที่ดูคลิปนี้ลองสังเกตว่าครีมที่ใช้ในการทาหน้านะคะ จะมีราคาที่แพงกว่าครีมทาตัวหรือว่าโลชั่น เนื่องจากในครีมทาหน้าเนี่ยจะมีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์ที่เข้มข้นกว่า มีความอ่อนโยนมากกว่า และต้องคิดค้นวิจัยว่าเกิดการแพ้หรือไม่อะไรนะคะ จึงส่งผลให้ครีมทาหน้ามีราคาที่แพงกว่า ส่วนครีมทาตัวนั้นก็จะมีราคาที่ถูกลงมา และมีส่วนผสมของน้ำมันที่มากกว่าด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครีมทาตัวหรือว่า Body Lotion ไม่สามารถเอามาทาหน้าได้นะคะ อาจจะส่งผลให้เกิดการอุดตัน เกิดการระคายเคือง หรือเกิดการแพ้ได้ ส่วนครีมทาหน้านั้นเอาไปทาตัวได้ไหม ได้ค่ะ เนื่องจากแม่ไป๋เคยซื้อครีมซองตัวหนึ่งมาใช้แล้วเกิดการแพ้ จนทำให้สิวขึ้นนะคะ จึงเอามาทาตัว สังเกตได้ว่าผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้จะรู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองเกินไปนะคะ แต่ว่าครีมทาตัวนี้ไม่ควรที่จะเอามาทาหน้า แต่ตอนที่แม่ไป๋เด็กๆนะคะ เคยเห็นคุณป้านะคะ เอาครีมทาตัวมาทาหน้าได้ แต่ว่าในกรณีนี้ คือคุณป้าอาจจะมีผิวที่แข็งแรงแล้วก็ไม่แพ้ง่าย จึงสามารถนำครีมทาตัวมาทาได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางนะคะ แนะนำไม่ควรเอามาทา หรือว่าก่อนจะมาทานั้นควรทดสอบการแพ้ก่อนนะคะ ถ้ามาทาแล้วเกิดสิวขึ้น หรือว่าผิวระคายเคืองก็ไม่คุ้มแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครีมทาตัวเอามาทาหน้าไม่ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่ติดตามช่องไป๋บิวตี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันมาว่า คุณเคยเอาครีมทาตัวหรือว่าโลชั่นมาทาหน้าหรือไม่ แล้วเกิดผลอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ไป๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้แม่ไป๋ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อไป
ดูคลิปจบแล้วกดติดตาม Facebook Fanpage ได้ที่ไป๋บิวตี้และกดซื้อของได้ที่เพจพีนิดาแบรนด์
Okay.